อันนี้สิบหกแอมป์นี่เป็นแสงสว่างนะครับ เข้าแน่ๆนะฮะ สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะฮะที่ที่จะต่อตู้คอนซูเมอร์แบบนี้นะฮะรุ่นของชไนเดอร์นะฮะนี่สิบช่องนะครับ บางทีบ้านท่านก็อาจจะมีเป็นคัทเอาท์รุ่นเก่าเนาะแล้วแล้วก็เราอยากเปลี่ยนตู้ใหม่เนี่ยเราจะทำไงดีนะฮะเดี๋ยวมาดูคลิปเลยครับผมนะมาดูช่างแขกทำเนาะก่อนที่เอาสายเข้าตู้นะครับเราต้องไปถอด สายที่ตูดมิเตอร์ก่อนนะฮะนี่เราเราก็ mark ไว้นะฮะอันไหนเป็น L อันไหนเป็น N อันไหนที่มีไฟอันไหนไม่มีไฟนะฮะจำไว้ครับผมนะเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมา เข้าตู้ไปดูเลยฮะ ตัวนี้จะเป็นอ่าเดี๋ยวผมจะไล่สายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่สายมันเยอะนะครับผมนะเดี๋ยวจะเข้าก่อนแล้วค่อยไล่นะครับ เวลาล็อกล็อกแน่นๆนะครับ เสร็จแล้วเราจะงอสายมันนี่เลยครับ งอสายนะฮะ เพื่อมาเข้าที่ N นะฮะเข้าอย่างนี้ ล็อกแน่นนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะฮะตัวที่ L นะฮะเราจะ เราจะมาเข้านี่เลยครับ เข้าที่ main breaker L นะฮะ อันเลยครับผม ตัวแรกนะฮะ ตัวที่สองนะครับแล้วก็ จะมา ล็อกเลยครับ นี่ครับ อันนี้สิบหกแอมป์นะครับ นี่ก็สิบหกแอมป์เหมือนกันนะครับ แสงสว่างครับ นี่ก็สิบหกแอมป์ครับ ยี่สิบแอมป์นะ นี่ก็ยี่สิบครับ ยี่สิบเหมือนกันครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะฮะดูไหนที่มัน สวย นี่ครับ อันนี้สายกาวนะฮะสีเขียวนะฮะนี่สายกาว อันนี้อันนี้ตัวเนี้ยเบอร์หกนะฮะไปลงแท่งกาวนะครับแล้วก็ต่อกาวลงปลั๊กนะฮะลงเต้ารับเนี่ยนี่เรียงกันไปนะครับผมนะ เสร็จแล้วนะฮะนี่ครับ อ่าตัวนี้นะฮะช่อง ช่องที่สองนะฮะอ่าเชื่อมจากบาร์กาวนะฮะมาลงที่ เมนเบเกอร์นะฮะ neutral นะครับผมนะนี่ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะนี่ลายนะครับเมนเบเกอร์ลายนะฮะเสร็จแล้วนะเราก็ไปเข้าที่ นี่ครับมองไป ไปเข้าที่มิเตอร์หน้าบ้านเรานะฮะเสร็จมิเตอร์มาเข้าบัตรบาร์กาวนะฮะเนี่ยตัวนี้แล้วก็บัตรบาร์กาวมาเข้าตัวนี้อีกทีหนึ่งนะฮะครับผม อ่าด้านนี้เป็น neutral นะฮะนี่ neutral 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 มาเข้าที่ด้านข้างให้ N นะครับด้านนี้เนาะ แล้วก็กันลายนะครับ ลายก็จะมาเข้านี่ครับลายก็จะดึงเข้ามาฮะเนี่ย เราจะไปเข้าอะไรล่ะ เป็น เอ่อเป็นแสงสว่างนะฮะตอนนี้เป็นแสงสว่างหรือจะเป็นด้านนี้ก็จะเป็นแอร์นะหรือจะเป็นน้ำอุ่นนะฮะหรือจะเป็นปลั๊กเป็นอะไรแล้วแต่เรานะผมนะถ้า mark ไว้ก็ได้ครับผมนี่ครับ วิธีการเดินแบบง่ายๆนะครับ พยายามขันให้แน่นๆนะครับ ถ้าขันแน่นปุ๊บเรายังไงก็ไม่หลุดนะครับแล้วเราก็จัดจัดสายให้ดู ดูเรียบร้อยนะฮะนี่ประมาณนั้น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ